สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับร้าน วันดานะครับ ขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวน้ำพริกแกงเขียวหวานแกงเผ็ดผัดเผ็ดผัดขิงผัดหน่อไม้ผัดวุ้นเส้นนะครับร้านดังของ เมืองน่านครับผม ขายมานานครับ แล้วก็มีพวกขนมน้ำแข็งใสด้วยนะครับ มีไก่ทอดมะแขว่นนะครับ มะแขว่นเนี่ยจะเป็น เครื่องเทศทางเหนือคล้ายๆกับพวกหม่าล่านะ นี่ครับไก่ทอดมะแขว่น
มีไก่ย่างมีอะไรด้วยไหมไม่มี
มีแต่ไก่ทอดครับ แล้วมีหมูสะเต๊ะครับ
เอาเละ
แล้วมีข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่
ส้มตำครับ
มาดูกันครับ
ชิมก่อนจะได้รู้
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับ
มีขนมจีนเปล่ามี
ไก่ทอดมะแขวนก็มีนะครับ
แล้วก็
อ้าวไก่ทอดมะแขวนสั่งแล้วนี่
ปลาดุก ผัดพริกขิงนะฮะ
เนี่ยหนูสั่งของหนู
พี่บอยเอาน้ำเปล่าเปล่า
แล้วก็มี
เอาฝากให้พี่บอยหน่อย
นู่นครับหมูไข่กับหมูพะโล้ครับ
เอามาละ
เอสแจง
นี่พะโล้แล้วก็
พะโล้นะครับ
สั่งไม่เหมือนชาวบ้านกันท่าทางจะยากว่ะ
ไม่มีปัญหา
เออทำไงเหรอ
นี่ครับ
พี่บอย
เอาหมูสะเต๊ะเอาหมูสะเต๊ะ
ตอนนั้นนี้หมูสะเต๊ะนะครับ
น้ำจิ้มมาแล้วครับนี่น้ำจิ้ม
ข้าวซอยหมูป่ะ
ของผู้หญิงก่อน
น้ำจิ้มจะดูข้นๆครับ
ปีกมีไหมยกไปเลยครับ พี่บอยต้องเอาปีกเขารู้แล้วมั้ง
ขอส่วนตัวครับ
ไก่มะแขวนครับ
ไก่มะแขว่นนะครับ อันนี้ก็คือมะแขว่น นะครับเป็นเครื่องเทศทางเหนือเรานะครับ รสชาติจะเข้มข้นนะครับเผ็ดซ่าลิ้นถ้าเกิดใคร ไม่เคยทานมาก่อนมันไม่เผ็ดแบบพริกนะครับ
แต่ทอมอ่ะซัดเลยเนี่ยนึกว่ากระเทียมอ่ะปื๊ดเหรอ ขำมาก
ถ้าเคยไปเมืองจีนเนี่ยเขาจะมีอันหนึ่งเขาเรียกหม่าล่านะฮะ
ล่า
จะเป็นคล้ายๆกันแต่ว่าคนละอย่าง มันจะเผ็ดซ่าลิ้นแล้วก็ชาลิ้นแต่ว่าขอ
ไก่มะแขวนเนี่ย เมนู
งจีนเนี่ยจะแรงกว่า ถ้าเกิดใครทานหม่าล่าจีนมาแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่า ของมะแขวนไม่ค่อยแรงแต่ถ้า
พี่บอย แล้วเอาปีกไก่ไปให้พี่บอย
ไม่เคยทานมาก่อนมะแขวนนี่จะรสชาติซ่าขึ้นเลย
พี่บอย บอกมีไหมปีกไก่มีไหม ไม่มีนี่มาดึงเอานี่
เหรอ ปีกไก่ต่างหาก
นี่ครับ ก็คือ
ใช่ เพราะมันกินไม่ถูก
เครื่องเทศอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับทางเหนือ
แล้วก็ขโมยทางนู้นต่อ
มาก็ต้องลองทานครับที่น่านนี่ก็ทำเยอะมีหลายร้านนะครับเท่าที่ผมรู้เนี่ยก็มี 3-4 ร้านที่ทำเมนูนี้ขาย
ขอที่กินหมู
เพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะป้าวันดา
คำหนึ่ง
มีขนมจีนจ้ะสวัสดีค่ะทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มะแขวนนี้มีเคล็ดลับยังไงครับคุณแม่
มะแขวนนี่มันเป็นอาหารต้องใต้มันจะใส่มันแทนพริกไทยแต่เดี๋ยวยายจะเอาอันตัวอย่างมาให้ดู
นี่ใช้แบบแห้งทำใช่ไหมครับ
เจ้าใส่แบบแห้ง
ต้องห้าม
ครับอืม
เขาตากจนแห้งแล้ว
ต้องห้าม
อ่าครับ
แล้วก็มาตำคลุกกับกระเทียมพริก
แล้วต้องใหม่ด้วยใช่ไหม
อ๋อครับ
อะไรคะ
ต้องใหม่ด้วยใช่ไหม
อะไรนะ
ต้องใหม่ด้วยหรือเปล่าก็ถาม
อ๋อต้องของใหม่ถ้ามันเก่าแล้วจะไม่มี
อืม
มันจะไม่เผ็ด
กลิ่นหอม
ครับนอกจากมะแขวนแล้วใส่อะไรด้วยครับเนี่ย
ก็รากผักชีกระเทียม
รากผักชีกระเทียม
กระเทียมรากผักชี
อืม
เราไปแช่เกลือก่อน
อ๋อ
ให้มันนิ่ม แช่เกลือประมาณครึ่งชั่วโมง
อร่อยมากครับ
แล้วก็มาคลุก
อืม
อร่อยกว่าพริกไทยนะคะป้าว่า
ครับ
อร่อยกว่าหอม
ป้าวันดามาแนะนำแทงนะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับผม
เอางั้นไงปูปลาร้า ขนมจีนเปล่าจานหนึ่งด้วยนะครับ
ส้มตำนะครับส้มตำเมือง
ครับข้าวเหนียว
สูตรทางน่าน
ขนมจีนเปล่าจานหนึ่งครับ
เดี๋ยวเราเขียนนี่ไปกันนะจ๊ะ
ก็ข้าวซอยหมูนะครับ
โอ้ตรงนู้นก่อนตรงนู้นก่อนตรงนู้นก่อน
ข้าวซอยหมู
ปูปลาร้า
อืม
ถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวก็จะนั่งกันเงียบอีกอะ อย่างเงี้ยแปลกดี
อืม
เมื่อเช้าก็ก๋วยเตี๋ยวเออนี่
อร่อยครับ
ก็
นี่ก็เครื่องปรุงข้าวซอยครับ
เค็มปลาร้ามาก